กำลังแซ่บแฮงนะพี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเดนอีสานใต้แล้วครับ ยามค่ำๆ มื้อนี้บ่าวเดนมีเมนูไส้อ่อนครับ โลครึ่งเลยครับพี่น้อง ไส้อ่อน บ่าวแดนสิเอาไปย่าง เฮ็ดน้ำจิ้มแจ่ว ข้าวคั่ว ขมๆ ใส่บีจักหน่อย แซ่บครับ เดี๋ยวให้บ่าวแดนเอาไส้ไปหมักก่อนครับ แต่น้ำจิ้มบ่าวแดนสิให้ยายสีเฮ็ดให้ครับ อ่ะ จะคอยติดตามครับ บ่าวแดนก็สิหมัก ใส่ซอสลงไปครับ ซอสปรุงรสอีกนิดนึง ผงนัวครับ ผงนัวจักหน่อย พอครับพี่น้อง มันนี่ก็สิคลุกให้เข้ากันครับ คลุกให้เข้ากัน บ่าวแดนก็สิถิ่มไว้ 15 นาที จั่งค่อยเอาไปปิ้งครับพี่น้อง ช่วงนี้เฮาก็หมักไว้ก่อน 15 นาที บ่าวแดงก็สิไปเฮ็ดน้ำจิ้มครับพี่น้อง น้ำจิ้มข้าวคั่ว ครับ ยายศรีก็เฮ็ดน้ำจิ้มให้ครับ ก็สิมีข้าวคั่ว พริกผง ผงนัว น้ำปลา ใบมะกรูดซอย ผักชีต้นหอมซอย คลุกให้เข้ากัน แต่บ่าวเด่นสิใส่บีจักหน่อยครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง น้ำจิ้มเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวเด่นสิไปปิ้งไส้หมูต่อครับ เมื่อหมักได้ที่แล้วครับ 15 นาที บ่าวเด่นก็สิเอามาปิ้งครับ แต่บ่ต้องใส่ไฟแฮงเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไหม้ ใส่ไฟอ่อนๆครับ ย่างแบบเหลืองๆ มาซอยฮ้อนๆ สุดแซ่บครับ เดี๋ยวจั่งค่อยติดตามเบิ่งเนาะครับ ตอนยามสุกครับ ครับ ก็ย่างไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ใส่ไฟอ่อนๆเลยครับ ย่านไส้มันไหม้ครับพี่น้อง โลครึ่งครับพี่น้อง บ่าวเด่นสิกินเบิดบ่น้อพี่น้องเอ้ย ครับ ย่างไปเรื่อยๆครับ ครับพี่น้อง ก็ผ่านไปแล้วประมาณ 30 นาทีครับ สิสุกแล้วครับ เหลืองงามครับ ถ้าอีกจักหน่อยครับพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง กะสุกได้ที่แล้วครับพี่น้อง มา บ่าวเด่นสิไปชิมให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ไส้กิโลครึ่ง บ่าวเด่นก็แบ่งให้ทีมงานไปนำแน่แล้วล่ะครับ มา บ่าวเด่นสิจัดให้เลยครับมื้อนี้ มันน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มจะสีให้ครับ ผม จันจะนับ แซ่บหลายครับพี่น้อง ย่างไส้หมูอ่อน ย่างแบบไฟอ่อนๆ น้ำจิ้มขมครับ สูตรบ่าวแดน แต่ว่ายายศรีเฮ็ดให้ครับ แซ่บครับพี่น้อง คำใหญ่ๆ เลยครับ
บ่าวเดน บ่าวเดน ท่อน้ำหลุดนี่ มันหลุดนี่ มาใส่ให้แน่นี่ กำลังสิปั่นผ้า สายมันหลุดนี่
สายน้ำหลุดครับพี่น้อง สายน้ำแตก บ่าวแดนกำลังแซ่บพอดีเลย โอ้ คลิปนี้กำลังแซ่บแฮงเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวแดนนำแน่นะครับพี่น้อง แต่พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้เบิ่งคลิปต่อไปเรื่อยๆ ครับ คลิปนี้บ่าวแดนก็ขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวให้บ่าวแดนไปต่อน้ำก่อนครับ